ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเซาท์แฮมป์ตันพบลิเวอร์พูลโรเตชั่นหลายตำแหน่งคาดไลน์อัพหงแดง กุนซืออาร์เนอร์ สล็อตเตรียมดอมนักเตะหลายคนในเกมนำลิเวอร์พูลเยือนเซาท์แฮมป์ตันศึกคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศวันพุธที่ 18 ธันวาคมนี้ทัพหงแดงมีคิวต้องไปเยือนถิ่นเซนต์แมรี่ซึ่งเพิ่งมีการปลดรัสเซลมาตินออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังแพ้สเปอร์ย่อยยับ 0-5 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษขณะเดียวกันโค้ชอาร์เนอร์ซึ่งหมดสิทธิ์ลงทำหน้าที่คุมทีมข้างสนามเนื่องจากติดโทษแบนคงมีการปรับแท็กติกพอสมควรโดยจะมีการโรเตชันหลายตำแหน่งเพื่อให้ผู้เล่นที่กรำศึกมานานได้พักฟื้นสภาพร่างกาย อย่างไรก็ตามด้วยปัญหานักเตะบาดเจ็บในตำแหน่งกองหลังและแนวรุกทำให้กุนซือชาวดัตช์มีออปชั่นไม่มากนักที่จะโรเตชันโดยแนวรับยังขาดคอสตาซิมิคาส อิบราฮิมาโกนาเต้และคอนเนอร์แบรดลีย์ ส่วนแนวรุกต้องบอกว่าผิดหวังมากเนื่องจากดิโก้โชต้าซึ่งกลับมาช่วยทีมและยิงประตูในเกมเสมอฟูแล่มบาดเจ็บซ้ำโดยบอสอาร์เนอร์ยืนยันว่านักเตะคงไม่สามารถลงตัวจริงได้แต่อาจมีลุ้นลงเป็นตัวสำรองในแมตช์นี้ขณะที่เฟเดโกเคียซ่าแม้จะฟิตแล้วแต่ก็อาจจะยังไม่เสี่ยงให้ออกสตาร์ทตั้งแต่ต้นเกมดังนั้นด้วยสถานการณ์ของทีมที่เป็นแบบนี้สาวกเดอะคอปจะได้เห็นบรรดานักเตะดาวรุ่งได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในแมตช์นี้และนี่อาจจะเป็นโอกาสดีที่จะได้ให้บรรดาผู้เล่นในอะคาเดมี่ได้เฉิดฉายก็ได้ ผู้รักษาประตูควีวินเคลเลเฮอร์นี่เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนเพราะอาร์เนอร์ไม่ต้องการใช้งานอลิสันเบเกอร์หนักเกินไปหลังเพิ่งหายเจ็บกลับมาดังนั้นเคลเลเฮอร์จะได้รับโอกาสกลับมาเฝ้าเสาอีกครั้งจะว่าไปแล้วผลงานของลูกหมีก็ไม่ได้ย่ำแย่เลยถ้าไม่นับจังหวะที่ประมาทปล่อยให้นิวคาสเซิลยิงตีเสมอในช่วงท้ายเกมนอกนั้นนายทวารชาวไอริชโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนียวหนึบและมีส่วนสำคัญในการช่วยทีมเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเจเรลคอนซาโจโกเมส เจมส์นอริสสำหรับแผงแบ็กโฟร์ต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะแต่กระนั้นบอสหัวใสชาวดัตช์ยังคงต้องใช้งานตัวหลักอย่างรองเทรนต์ทำหน้าที่คุมตำแหน่งแบ็กขวาต่อไปส่วนคู่เซตแบ็กงานนี้อาจได้เห็นเฟอร์กิลฟานไดพักบ้างและให้โกเมสยืนเป็นตัวหลักโดยคอยช่วยประคับประคองควอนซาซึ่งช่วงที่ผ่านมายังขาดความมั่นใจในการเล่นแต่กระนั้นโค้ชอาร์เนอร์ยังคงไว้วางใจให้เขาทำหน้าที่สำคัญนี้ขณะที่แบ็กซ้ายต้องบอกว่าเป็นปัญหาใหญ่เนื่องจากซิมิคาสยังบาดเจ็บส่วนโรเบร์ตสันติดโทษแบนงานนี้คงได้เห็นเจ้าหนูนอริสลงไปโชว์เพลงแข้ง กองกลางวาตรุเอ็นโดไทเลอร์มอร์ตันอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในส่วนของแผงมิดฟิลด์ต้องบอกว่าคงมีการโรเตชันยกชุดเพราะทั้งไรอันกราเฟนแบกเคอร์ติสโจนและโดมินิกโซโบสไลกรำศึกหนักมาตลอดควรจะได้พักร่างกายโดยตัวหลักที่จะได้ลงทำหน้าที่คุมแดนกลางน่าจะเป็นแม็กอลิสเตอร์ซึ่งพ้นโทษแบนทำให้สภาพร่างกายฟิตเต็มร้อยส่วนเอ็นโดจะได้ลงไปพิสูจน์ตัวเองในตำแหน่งกองกลางตัวรับสำหรับมอร์ตันจะได้โอกาสคุมพื้นที่ฝั่งขวาในแผงมิดฟิลด์ กองหน้าฮาวิเอลเลียต หลุยส์ ดิอาซ ดาร์วิน นูนเญซ ขณะที่แนวรุกก็มีการปรับเช่นกันโดยจะมีการ drop โคดี้กัคโปซึ่งฟอร์มกำลังร้อนแรงแต่เนื่องจากโปรแกรมที่แน่นเอียดจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพักนักเตะและให้ดิอาซลงไปยืนประจำการทางฝั่งซ้ายส่วนตำแหน่งหน้าเป้านูนเญซจะได้กลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหลังเป็นตัวสำรองและแอสซิสต์ให้โชต้ายิงตีเสมอฟูแลมด้านแนวรุกฝั่งขวาปกติจะเป็นสัมปทานของโมฮัมเหม็ดซาลาห์แต่บังโมลงเล่นอย่างต่อเนื่องมาตลอดฉะนั้นควรต้องพักบ้างโดยตอนแรกหลายคนคาดการณ์ว่าอาจได้เห็นเฟเดริโก เคียซ่าออกสตาร์ทตัวจริงแต่ดูเหมือนกุนซือชาวดัตช์ยังไม่อยากเสี่ยงและมีความเป็นไปได้ที่เอลเลียตจะได้ลงไปกระชากลากเลื้อยทางฝั่งขวา ลิเวอร์พูลงานเข้าดิโก้โชต้าเจ็บซ้ำไม่ชัวร์ฟัดเซาท์แฮมป์ตันโชต้าสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสมีปัญหาที่ชายโครงจนต้องร้างสนามไปนานเกือบ2เดือนก่อนกลับมาเล่นได้ในฐานะตัวสำรองเกมเปิดบ้านไล่ตีเสมอฟูแล่ม 2-2 เมื่อวันเสาร์ซึ่งอดีตดาวเตะทีมวูฟซัดลูกตีเสมอได้ก่อนหมดเวลา4นาทีอย่างไรก็ดีจากการแถลงข่าวเมื่อ 17 ธันวาคมสล็อตเผยว่าโชต้าเจ็บซ้ำแผลเก่าจนไม่ได้ซ้อมเมื่อวันจันทร์และต้องรอดูว่าเขาจะลงเล่นกับนักบุญได้หรือไม่หลังจากเกมเมื่อวันเสาร์ดิโก้ไม่ฟิตพอที่จะซ้อมกับเราได้เมื่อวันนี้ต้องรอดูกันว่าเขาจะซ้อมกับเราในวันนี้ได้หรือเปล่าแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะออกสตาร์ทได้หวังว่าเขาจะเล่นได้บ้างแต่ผมไม่คาดว่าเขาจะเป็นตัวจริงสล็อตซึ่งถูกแบนห้ามคุมทีมหนึ่งนัดจากการสะสมใบเหลืองในเกมที่เซนต์แมรี่สเตเดียมเอ่ย นอกจากนี้แอนดรู โรเบิร์ตสันจะพลาดการลงเล่นเช่นกันจากการโดนแบนหลังโดนไล่ออกในเกมเจ้ากับเจ้าสัวน้อยโดยกุนซือนัดยอมรับว่ายังไม่แน่ใจว่าคอสตาซิมิคาสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซพร้อมลงเล่นหรือไม่ คอสตาสใกล้ฟิตแล้วเขาจะซ้อมกับเราในวันนี้บางทีอาจเป็นครั้งแรกต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงแต่คอนเนอร์แบรดลีย์กับอีบูโกนาเต้ยังซ้อมไม่ได้ เขาสมควรที่จะได้รับโอกาสนี้วาตารุเอ็นโดหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับการยืนยันจากอาร์เนอร์เฮดโค้ชของลิเวอร์พูลว่าเขาจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมหงส์แดงในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันในศึกคาราบาวคัพสำหรับค่ำคืนวันพุธนี้ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าอาร์เนอร์เปิดเผยว่าเขารู้สึกเห็นใจในตัวของเอ็นโดเช่นกันหลังจากที่ไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมากนักในเวลานี้เนื่องจากว่าระบบของเขาในตอนนี้นั้นแผงมิดฟิลด์เป็นอะไรที่ลงตัวไปแล้วและในตำแหน่งที่เป็นกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นวัย 31 ปีรายนี้เล่นนั้นก็เป็นไรอันกราเฟนแบร์กที่กำลังทำหน้าที่เป็นอย่างดีอีกด้วยนั่นคือข้อดีสำหรับผมเกี่ยวกับการมีฟุตบอลคาราบาวครับเพราะนั่นจะทำให้เราอาจไม่ต้องส่งผู้เล่นตัวจริงลงสนามมากนักและนี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับวาตารุเอ็นโดเพราะเขายังไม่ได้ลงเล่นมากเลยจากที่ผ่านมาดังนั้นการลงเล่นในคาราบาวครับหรือถ้วยนี้นั้นจะช่วยให้เขากลับมามีจังหวะในระบบทีมได้ดีขึ้นแน่นอนว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากแต่ตำแหน่งที่เขาเล่นอยู่นั้นเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่ไรอันกำลังทำได้ดีอย่างมากและนั่นอาจจะทำให้เขาไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนักแต่เกมนี้ผมเชื่อว่าเขากำลังตั้งตารอมันเลยทีเดียว อาร์เนอร์เคยบอกว่าเขาชื่นชมเอ็นโดอย่างมากในทัศนคติของเขาและการมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมเขาไม่เคยบ่นและเรียกร้องอะไรเลยด้วยซ้ำก้มหน้าก้มตาฝึกซ้อมและทำตามคำสั่งอยู่เสมอเขาเป็นมืออาชีพที่สูงมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเขาจึงได้รับความเคารพจากอาร์เนอร์อย่างมากคนหนึ่งเลยฟอเรียนแพทเทนเบิร์กนักข่าวจากสกายเยอรมนียืนยันว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวของเจเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจริงและเฝ้าติดตามมาตั้งแต่นานแต่อย่างไรก็ตามฟูลแบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 24 ปีรายนี้ยังไม่ถือเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในการย้ายทีมที่ชัดเจนในช่วงซัมเมอร์เนื่องจากในปัจจุบันแล้วอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมหงแดงนั้นชื่นชอบที่จะใช้แบ็คขวาที่มีสไตล์การเล่นแบบดั้งเดิมในแนวรับ 4 คนมากกว่าฟูลแบ็กสมัยใหม่ดูเหมือนว่าคอนเนอร์แบรดลีย์น่าจะเป็นสไตล์ฟูลแบ็กที่อาร์เนอร์จะชื่นชอบนะครับเชื่อว่าเขาจะมีอนาคตกับทีมอย่างแน่นอนและมีความเป็นไปได้ที่ถ้าหากเทรนต์ย้ายออกไปจริงๆแบรดลีย์น่าจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงได้เลยเช่นกัน เซคิโอ อาเกโรอดีตหัวหอกทีมแมนซิตี้ระบุโมซาลาห์ต่อสัญญา 2 ปีกับลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ยังไม่มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการซาลาห์ตกเป็นข่าวในระยะหลังว่าพร้อมต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลแม้เจ้าตัวจะเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ามีโอกาสย้ายมากกว่าอยู่ต่อเนื่องจากยังไม่รับข้อเสนอโดยสื่อเชื่อว่าเขาจะลงน้ำหมึกก่อนพ้นเดือนธันวาคมนี้กระทั่งล่าสุดเมื่อ 17 ธันวาคมอาเกโรอดีตสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาเผยว่ากองหน้าทีมชาติอียิปต์ลงน้ำหมึกกับหงแดงแล้วเป็นเวลา 2 ปีแต่ยังไม่มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการผมได้อ่านเจอเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาผมเข้าใจว่าซาลาห์ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลอีก 2 ปีอดีตกองหน้าเลือดฟ้าขาวเผยถึงความคืบหน้าของบังโมวัย 32 ปีผมคิดว่ามันชัดเจนแล้วเกี่ยวกับอนาคตของเขา เขายังเป็นคีย์แมนและการต่อสัญญาเป็นข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูล คิลิช FT รายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในสัญญาฉบับใหม่โดยสมบูรณ์กับโมฮาเหม็ดซาลาห์และเอเย่นส่วนตัวของเขาแล้วในเวลานี้ลิเวอร์พูลใกล้บรรลุข้อตกลงกับโมซาลาห์และตัวแทนของเขาเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ที่มีระยะเวลา 2 ปีจนถึงเดือนมิถุนายน 2027 พร้อมตัวเลือกในการขยายสัญญาออกไปอีก 1 ฤดูกาลรายละเอียดที่สำคัญยังต้องสรุปกันระหว่างทั้งสองฝ่ายอย่างไรก็ตามทั้งสองฝ่ายมั่นใจว่าจะสามารถสรุปรายละเอียดให้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์หน้าและแม้ว่าสโมสรในซาอุดิอาระเบียหลายแห่งจะผลักดันให้เซ็นสัญญากับซาลาห์แต่ลิเวอร์พูลเชื่อว่าข้อตกลงเรื่องการต่อสัญญาของซาลาห์จะเกิดขึ้นก่อนคริสต์มาสหรือปีใหม่นี้ การลงทุนแห่งอนาคตของหงส์ที่หอกเป้าวัย 18 ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ฉันอยากไปเหยียบแอนฟิลด์โดยเจบาร์ ดาร์วิน นูนเญซกองหน้าฟอร์มฝืดของลิเวอร์พูลโดนกระทุ้งเรื่อยๆให้รีบสร้างผลงานยิ่งในเกมคาราบาวคัพเยือนเซาท์แฮมป์ตันคืนอังคารนี้เพราะไม่อย่างนั้นยิ่งอยู่ยากเมื่อทีมตกเป็นข่าวกับหอกรายใหม่แม้แค่ดาวรุ่งก็ตาม หงแดงมีชื่อพัวพันกับเทโอกุนซูยี่เจ้าของผลงานร้อนแรง 14 ประตูในระดับเยาวชน กระทั่งได้โอกาสผลักดันมีชื่อสำรองเกมแข่งชุดซีเนียร์ประวัติของโอกุนซูยี่เดบิวต์ซันเดอร์แลนด์ U21 ตั้งแต่ 17 ปี ถือว่าแบกอายุมามากโดยความโดดเด่นของผลงานก็สลับแข่งระหว่างชุดต่ำกว่า 21 ปี และชุด U18 ภาพรวมผลงาน 16 เกมในทีมอะคาเดมี่แข้งสัญชาติเบลเยียมทำไป 14 ประตู 1 แอสซิสต์มีชื่อสำรองแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแล้ว 3 หน แล้วเพราะเพิ่งอายุเต็ม 18 ปีเมื่อสิ้นพฤศจิกายนที่ผ่านมาทำให้ยอดทีมแห่งแอนฟิลด์พร้อมรับหอกแววดีมาขัดเกลาต่อเองความจริงจังในตัวผู้เล่นคนนี้ลิเวอร์พูลอยากได้แบบไม่ต้องสงสัย แต่ขอดูสถานการณ์อีกสักนิด ศึกษาทั้งฝีเท้าและนิสัยเพิ่มอีกหน่อย ค่อยลงมือในจังหวะเหมาะสม นั่นเพราะไร้หลักฐานว่าทีมของเฮดโค้ชอาร์เนอร์ สล็อตจะรีบเช็คบิลไปเลยตลาดมกราคม 2025 หรือรอถึงรอบหน้าร้อนหน้า เหตุที่ประวิงเวลาได้เพราะยังไร้คู่แข่งเกรดใหญ่พอกัน ลงมาป้วนเปี้ยนในผู้เล่นรายนี้ ความซับซ้อนเรื่องเซ็นสัญญาก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องสาสางเพราะเคสนี้ต่างจากหนุ่มๆที่เคยดูดมาก่อนนั้นไม่ว่าเทนิโอนีอามารา นาโย และริโอนาอูโมฮา ในเมื่อนักเตะเซ็นสัญญาอาชีพไปแล้ว ดังนั้นจึงต้องได้รับอนุญาตจากแมวดำให้ซื้อขายเป็นกิจจลักษณะ ไม่เหมือนกรณี3แข้งหนุ่มที่อ้างถึง เพราะตอนมาอยู่กับลิเวอร์พูลยังแค่ข้อตกลงเด็กทุนเตะฟุตบอล ยุทธศาสตร์ของหงแดงเวลานี้คือหาคนหนุ่มมากศักยภาพเพื่อขัดเกลาผลักดันสู่ชุดใหญ่ใช้งานเอง ไม่เจตนาตุนไว้ขายต่อทำกำไร อย่างเทรนั้นติดทีมชาติเบลเยียม U19 ไปแล้วสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งแดนหน้า ซึ่งที่ถนัดสุดคือหอกเป้า เคยพังประตูใส่ลิเวอร์พูล U21 เกมแพ้ 2-3 เมื่อกันยายน หากได้มาจริงจังก็จะทำให้ยูนิตแดนหน้าของเยาวชนลิเวอร์พูลแข็งแกร่งขึ้น เพราะเวลานี้มีเจเดนแดช ราเนลยัง เคโรฟิกเรา และจอร์จซอนนี่แลมบี้ การถูกพูดถึงจากเฮดโค้ชที่ฝึกสอนอย่างเลจิสเลอบิชก็โฆษณาว่าโอกุนซูยี่แววดีสำหรับอนาคต มันเป็นโอกาสดีสำหรับเขาที่ได้ประสบการณ์มีชื่อกับทีมซีเนียร์การเปิดปากผ่านสื่อท้องถิ่นณตอนนี้หมอนี่ยังละอ่อนซึ่งยังต้องค้นหาให้มากขึ้นเกี่ยวกับบรรยากาศแวดล้อมและประสบการณ์ฐานะมืออาชีพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมเยือนมันคือโอกาสที่น่าท้าทายของเจ้าตัว ก็จำเป็นต้องอาศัยเวลาขัดเกลาตัวเองแง่ๆแต่มีคุณภาพให้ต่อยอดหลายอย่าง นับเป็นผู้เล่นที่สนใจแห่งอนาคตคำว่าขัดเกลามีศักยภาพต้องเจียระไนมาจากเบลเยียมทำไมมันทะแม่งทะแม่งกลัวหากซื้อมาจะกลายเป็นดิวอกโอริกี้ภาค 2 ให้ได้เชียว หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ